มาค่ะเพื่อนๆแม่อ้อยพาทำกรีกรสใหม่นะคะ เป็นรสบิสกิตนะคะ หรือบิสคอปนั่นเองนะคะ เป็นคุกกี้ค่ะอันดับแรกนะ ตักกรีกโยเกิร์ตนะคะหนึ่งสกู๊ปค่ะ แล้วก็ใส่บิสกิตลงไปค่ะ คลุกๆให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ กดให้แน่นค่ะ ให้แน่นเลยนะคะ สกู๊ปของเรานะคะ เดี๋ยวเวลาเราจะไปตักใส่กล่องนะคะ เขาก็จะกลมเลยนะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะ เราก็มาเลือกผลไม้ค่ะ แม่อ้อยทำตามออเดอร์นะคะ เพื่อนๆ นี่เตรียมที่จะไปลงตลาดช่วงเย็นกันนะคะเสาร์อาทิตย์นะคะ สัปดาห์หนึ่งได้ขายแค่สองวันนะคะ เพื่อนๆ ยังไม่มีหน้าร้านเนาะ แล้วก็มาเตรียมผลไม้ที่ชอบเลยค่ะ ส่วนมากนะ ลูกค้าจะชอบสตรอเบอรี่กีวีบลูเบอรี่แอปเปิลองุ่นนะคะ ใส่ไปค่ะ จุกๆค่ะ ไม่ได้คำนวณไม่มีตาชั่งนะคะกำไรน้อยนิดนะคะ แต่ที่ได้คืออิ่มใจนะคะ แม่ค้าอิ่มใจค่ะ แม่อ้อยก็อิ่มใจนะคะ ราคาผลไม้ที่แม่อ้อยเลือกมานะคะ สูงริบลิ่วเลยค่ะ เพื่อนๆ แต่แม่อ้อยลองใช้ผลไม้ตามตลาดทั่วไปแล้ว กินกับกรีกไม่เข้านะคะ เราจะต้องใช้ผลไม้นอกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่ผงบิสกิตเพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็ประดับด้วยคุกกี้บิสคอปอีกหนึ่งชิ้นนะคะ รับรองว่าเมนูนี้นะคะ อร่อยถูกปากเด็กๆค่ะ และถูกใจผู้ใหญ่นะคะ